มีสะพานลอยด้วย
นั่งเลยครับคุณโป๊ปนั่งตรงกลางครับถูกต้องครับที่อยู่คุณตรงนั้นแหละครับ อะไรนะ
อะไรหลุย
เอา หลุย
เฮ้ยต้องเข้าใจช่วงนี้
หลุยไม่มีแล้วนะหลุย
อย่าเลย
โอเคครับเดี๋ยวจะให้นักแสดงของเราเริ่มเซ็นที่หมวกก่อน
สองทุ่มทำอะไรอยู่กับเรา
ค่อยๆเซ็นไปนะครับ
จริงใครให้มึงมาวะ
อะไรนะ
ใครให้มึงมา
บุพเพเพื่อน เราจะรีบแก่ไปไหน
เขาบอกแล้วอีก2 ปีก็จะเป็นศิลปินแห่งชาติแล้ว ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้ความฝันของพี่ป๋อจะเป็นจริงแล้วนะครับตรงนี้ ตอนนี้เราเริ่มคิวเซ็นปฏิทินคิวแรกเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มที่นี่คุณพีทเลยนะครับ
ลองไหม ป๊อก มะม่วงที่เอาขึ้นมาข้างบนอ่ะเมื่อกี้ชิมข้างในห้องนั้นเปรี้ยวนะแต่พอมาตั้งตรงนี้น่าจะหวานขึ้น
คุณสังเกตตรงนี้นะจริงสังเกตตรงนี้นะ พี่ป๋อก็อยู่ตรงกลางระหว่างแพทริเซียกู๊ด กับน้องพรีม แต่พี่ป๋อเนี่ยมีความเอียงไปทางน้องพรีมเยอะ นะซึ่งเขาตั้งเก้าอี้ไว้ข้างห่างไว้แล้วอ่ะห่างช่วงแขนนึงอ่ะ
แต่ก็ขยับเข้ามา
ก็มีรอยเล่มารยาเล่นกับพี่โป๊ปค่ะ ก็มีรอยเล่มารยาเล่นกับพี่โป๊ป แล้วก็เดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่ง
นี่ใครเอามะม่วงมาครับผม
อะไรครับ
ทำไมครับพี่
มันเปรี้ยวอะครับ
อ๋อ มะม่วงอยู่ตรงนี้มันจะหวานเป็นเฉพาะที่ครับ
อ๋อ ต้องมีอะไรจิ้มๆนิดนึงป่ะ
นี่
กล่องนี้
ลองถามตรงนี้มะม่วงเป็นไง หวานเฉพาะที่
เฮ้ยโป๊ปทำไมทำอย่างเงี้ย โป๊ปทำไมทำอย่างเงี้ยกับพี่อ่ะ
หวานเจี๊ยบเลย
2 ทุ่มเมื่อวานนี้พวกผมยังสวดมนต์กันอยู่เลย อะไรเบลไม่เชื่อหรอครับ
เบลไม่เชื่อเหรอ
อะไรเบลไม่เชื่อหรอครับ
เบลไม่เชื่อเหรอ
ไหนๆคุณก็ว่าแล้วถามนิดนึง สมมติว่าถ้าเกิดคุณมีครอบครัวแล้วคุณอยากจะมีลูกกี่คน อันนี้อยากรู้จริง
สมมติคำถามนี้ได้ไงเนี่ย
อยากรู้จริงๆสมมติว่าคุณแต่งงานไปแล้วกับใครก็ไม่รู้อ่ะอยากมีลูกกี่คน สักกี่คน
กี่คนเดียว
จริงๆนะ
จริง
ไม่อยากมีลูก
ไม่อยากมีลูกเลย ไม่อยากมีลูก
ไม่อยากมีแฟนไม่อยากอยู่คนเดียว
ปากกอดอยู่คนเดียว
เบลอยากอยู่คนเดียวว่าเบล อยากอยู่คนเดียวไหม ไม่นะ ผู้หญิงไม่อยากอยู่คนเดียวหรอกส่วนใหญ่
ขับเยอะไง อาจจะจัดราชมังอย่างเงี้ย ถ้าแฟนคลับยังรักก็ตามกันไปแบบนี้
ป๊บจริงเหรอ
ลองตีมูลค่าดู 3,000 คนเขาเลี้ยงข้าวทั้งหมด 3,000 คนทั้งข้าวทั้งน้ำกี่บาทนะครับแล้วคุณจะไม่ไปกันเหรอ แล้วจะไม่ไปกันเหรอ
ไปไหนอะไปไหนไปไหน
โอ้โห ไปประจวบพี่ปลาให้พวงมาลัย
ตอนนี้นะครับพวงมาลัยก็ครบ3พวงเรียบร้อยแล้วจุดธูปเทียนนะครับ
อะไร
พร้อม กับ
ไม่ได้มีพิธีอะไร เขาไม่ได้มีพิธีอะไรก็แค่เอาตะกร้ากุหลาบวางข้างหน้าแล้วก็เอามือวางตรงนี้ มือวางที่จะเซ็นปฏิทิน เอาวางเชิญ ถือคู่กันนะครับ
ต่อไปจะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับเชิญคู่บ่าวสาวต่อไปจะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับเชิญคู่บ่าวสาวนะครับ
บ่าวสาว ไอ้นี่ตลกการอีกเลยนะ แบบนี้ไง
ไม่ยากเลยนะก็ให้เอามาไปพร้อมกัน
เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็เซ็นคู่กัน
เป็นคู่กันไป
นะ สักขีพยานสักขีพยานเชิญท่านนายกอบตเป็นสักขีพยาน
ครับและโอกาสนี้ครับประธานในพิธีมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับกรุณาสวมมงคลแฝงกันทั้งคู่ด้วยนะครับ
ผมก็ขอแสดงความยินดีกับคนทั้งคู่ด้วย ผมก็เห็นเด็กสองคนนี้มานาน
คุณได้นึกว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณถ่ายทำเรื่องนี้จบแล้วคุณคิดว่าพระเอกกับนางเอกเขาจะยังไงต่อครับ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องถามเขาเองดีกว่าไหม
ฮะมันคือคนอื่นเขาไม่รู้นะคือเขาไม่ได้อยู่ในกองถ่ายด้วยแต่คุณต้องอยู่ในกองถ่ายกับเขาตลอดเวลา
โอ้ผมรู้เยอะครับแต่พูดไม่ได้
เลยลงเลยมารวมๆกันไป รวมๆกันรวมๆกัน น้องเดน่ามาเลยครับคุณหลุยเพื่อนเอากันมาถ่ายรูปร่วมกันหน่อยตรงนี้ ผมมือสั่นครับไม่เอาดีกว่า
ป๊อกตัวสูง ป๊อกให้ดูอะไรป๊อกให้ดูอะไร ไปเขี่ยอะไรเขาจะถ่ายรูป
อ่ะดูกันเอาเองนะครับตรงนี้ผมจะไม่พูดอะไรเยอะ พอแล้วพอแล้วครับพอแล้วไปเซ็นกันต่อได้แล้วครับตอนนี้
ถ่ายไว้แล้วดูเองคนเดียว
ไม่พอเหรอครับ
เราไปถ่ายละครต่อพี่
บล็อกดูด้วย
พี่บอกดูได้
ยังไงอย่าให้ถึงเราสองคนต้องเซ็น
หนึ่งท่านต้องไปก่อน
บล็อกเอาให้เหลือไว้มั้งนะ ใครคนไหน
คุณหลุยส์สกอต
โอ้หลุยส์สกอต
คุณหลุยส์สกอตจะต้องไปตัดสูทที่ร้านพี่ป๋อเพื่อไปงานเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับผม
ครับผม
แต่ว่าไม่รู้งานใครแต่อยู่ในนี้อยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละคนอยู่ในนี้แหละนะคุณหลุย คุณหลุยตัด ชุดสีอะไร
ขอเป็นสีเทาแล้วกัน
สีเทา
สีเทานะ
อ่ะฝากผลงานหน่อย
ตอนนี้เราก็ยังถ่ายทำอยู่นะครับยังไม่มีตารางที่จะออกเมื่อไหร่นะแต่ว่าวันนี้ผมเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับผมก็อยากจะขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาเป็นสักขีพยานในวันนี้นะครับ ก็ ขอให้ทั้งคู่มีความสุขกันมากๆนะครับ ขอให้มีลูกหลานกันไวๆนะครับ ของชำร่วยนี่รับได้ที่ไหนครับ
เดี๋ยวเตรียมไว้ให้เดี๋ยว
เตรียมไว้ให้นะครับผมโอเค
ออกกัน เดี๋ยว ทำไมทำเสียงสองอ่ะ
อะไรปกติ
เอาเหรอ
น้องออกัสค่ะสู้ๆค่ะ น้องเบลเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณแฟนๆหน่อยขอบคุณแฟนๆที่อยู่
ก็ค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะแล้วก็เดี๋ยวได้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ
ตอนนี้มันยังอาจจะยังไม่ออกแววตา
จริงเหรอ
ไม่
โอ้แม่
ตอนนี้คือ
ป๊อกรู้ป๊อกเห็น
ตอนนี้ยังไม่มีซีน
นะ รักเขาก็บอกเขาไปไม่ต้องไปแอบส่องเขาอยู่
โอ้ผมรู้เยอะครับแต่พูด